เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz Channel กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft PE กันอีกเช่นเคยเลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนกันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งแอดออนที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อแอดออนว่า Player Optimization นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแอดออนที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถเสริมหน้าอกได้นะครับผมแล้วก็เลือกไซส์ต่างๆได้ด้วยนะครับผมนะซึ่งบอกเลยนะครับว่าแอดออนอันนี้เนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะผู้ชายอาจจะชอบมากกว่าก็ได้นะครับคลิปนี้นะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ในคำอธิบายเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือนะครับไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับโอเคแต่ยังไงก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมเจ้าตัวคลิปหรือว่าแอดออนกันเลยดีกว่านะครับไป เดี๋ยวทีนี้นะครับผมเรามาดูวิธีการเล่นเจ้าตัวแอดออนอันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะเล่นยังไงนะครับผมนะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ไปทำการดาวน์โหลดแอดออนให้เสร็จก่อนนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ในคำอธิบายเนาะพอโหลดเสร็จนะครับผมก็ทำการลงอะไรแบบปกติเลยนะครับเหมือนแอดออนทั่วไปเลยนะครับพอเราลงเสร็จใช่ไหมให้ไปที่ setting นะครับผมนะไปที่ setting แล้วก็ไปที่คำว่า global resource อันนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมนะ พอทำการกดเข้ามานะครับก็กดไปที่คำว่า my pack นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่านี่ player action optimization นะซึ่งมันจะมี2อันนะครับอันที่เป็นรูปบล็อกหินอันนึงแล้วก็จะเป็นรูปตัวละครอเล็กนะครับเนี่ยให้เราทำการกดactivate นะครับทั้ง2อันเลย นะให้มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ให้มาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมอย่างนี้เลย คราวนี้พอมันมาอยู่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมกดคำว่าplayer action อันนี้นะอันที่มันเป็นรูปหินเนี่ยนะครับกดไปที่รูปฟันเฟืองแล้วก็ให้เลื่อนไปที่คำว่าอเล็กนะครับถ้าเกิดเราจะเสริมหน้าอกตัวละครนะรู้สึกว่าตัวผู้ชายน่าจะไม่ได้นะครับถ้าตัวผู้ชายเนี่ยมันจะมีแค่แอนิเมชันเฉยๆนะครับแบบแอนิเมชันท่าทางอะไรพวกนี้แต่ถ้าเราปรับเป็นอเล็กเนี่ยเราจะสามารถเสริมหน้าอกได้ด้วยแล้วก็ตัวละครก็จะมีแอนิเมชันด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคไปจากนั้นก็ทำการกดปิดเลยแล้วก็ย้อนกลับครับผมแล้วก็รอทำการ loading resource pack แป๊บหนึ่งคราวนี้ก็สังเกตตัว skin เราเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันมีหน้าอกแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครมันก็จะมีแอนิเมชันด้วยเห็นไหม เนี่ยคือผมติ๊กเป็นอเล็กเห็นไหมตัวผมก็แขนมันก็จะลีบลงนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีหน้าอกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดผมปรับเป็นตัวผู้ชายนะครับเดี๋ยวดูนะ ปรับเป็นตัวผู้ชาย อันนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วกากบาทแล้วกดออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวผู้ชายมันจะไม่มีหน้าอกนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันจะมีแค่ในส่วนของแอนิเมชันมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แม้ว่าเราจะไปเล่น skin อเล็กก็ตามนะครับ มันก็ไม่มีหน้าอกให้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาลองเล่นดูในตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัวละครเราก็จะถูกเพิ่มแอนิเมชันด้วยนะครับนะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าอกมาด้วยนะครับนะ ก็บอกเลยว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปเสริมอกเสริมสวยในตัวเกม Minecraft นะครับผมนะ หรือว่าใครที่แบบว่ามีแฟนอะไรเงี้ยแล้วอยากเอาให้แฟนเล่นนะครับผมก็ลองนำ add-on อันนี้ไปเล่นดูนะ น่าจะเหมาะอยู่ หรือคุณผู้ชายจะเล่นเองก็ได้นะผมว่า add-on อันนี้เนี่ยผู้หญิงเล่นดีผู้ชายก็เล่นได้นะ โอเคครับทุกคน และทีนี้มันยังไม่จบเท่านี้นะครับสำหรับใครบางคนที่แบบว่าเอ้ยไม่พอใจขนาดไซส์ในตัวเกมของตัวเองอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดได้ด้วยนะให้มันเล็กลงใหญ่ขึ้นปานกลางอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งวิธีการที่เราจะปรับขนาดหน้าอกนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้เราไปหาไอเทม2ชิ้นนี้มาครับผมไม้ stick นะครับผมกับกระดูกนะ ในส่วนของไม้ stick เนี่ยก็จะเป็นการขยายหน้าอก ในส่วนของกระดูกก็จะเป็นการลดหน้าอกนั่นเองอะสมมติแบบบางคนแบบว่าอยากได้แบบเล็กๆพอดีพอดีนะครับผมก็มาลดนะครับผมโดยใช้กระดูกนะ วิธีการลดก็คือกดย่อครับผมนะกดย่อเนี่ยกดนั่งแล้วก็กดเดินไปครับ ต้องถือกระดูกด้วยนะ เนี่ยมันก็จะเห็นไหมหดลงเล็กลงอย่างนี้ หรือว่าเราจะแบบให้มันหายไปเลยก็ได้ เนี่ยเห็นไหมสามารถทำให้มันหายไปเลยก็ได้นะครับนี่อันนี้คือแบบแบนและไม่มีละนะแต่ถ้าแบบบางคนแบบอยากได้ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะฮะใช้ไม้ stick ครับผมสูตรเดิมฮะกดย่อกดเดินครับผม แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายออกมานะครับ นี่บอกเลยนะฮะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะฮะ add-on อันนี้เนี่ยนะเผลอๆคุณผู้ชายอาจจะชอบมากกว่าก็ได้นะคลิปเนี้ย <laughs> นะฮะเนี่ยเห็นไหมคือเราสามารถที่จะแบบขยายให้มันใหญ่ตามใจชอบก็ได้นะแต่มันก็มีจำกัดนะทุกคนมันไม่ใช่หมายความว่าแบบมันจะแบบใหญ่ได้แบบเวอร์วังอลังการเลยนะ เนี่ยรู้สึกว่ามันจะจำกัดแค่เนี้ยอันนี้ก็คือ <laughs> มันไม่ใช่แล้วนะฮะไอเนี้ย นะครับเนี่ยใครอยากได้แบบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย นะครับผมนะ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเอาแบบพอดีพอดีดีกว่านะทุกคนมันจะดูแบบแปลกๆไปนะฮะเดี๋ยวลดกันแป๊บนึง โอเคขนาดนี้ก็พอแล้วนะครับผมนะ โอเคแล้วก็เวลาตอนเราใส่พวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้จะแฟบตามชุดเกราะนะมันก็จะนูนตามชุดเกราะเลยนะครับเนี่ยดูดิ โคตรแจ่มนะฮะโคตรเท่นะครับผมนะแล้วก็จะมีแอนิเมชันต่างๆนะครับนี่ผมว่าคุ้มนะแบบว่าเราลงแค่แบบรอบเดียวเนี่ยเราได้แบบเหมือน2 add-on มาในตัว add-on ท่าทางแล้วก็ add-on เสริมหน้าอกด้วยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดผมใส่ skin ผมมันจะเป็นยังไงนะ จะน่ารักขึ้นไหม เออ นี่ดูดี เห็นไหมแต่ว่าถ้าถอดชุดเกราะมันก็จะ <laughs> ดูแปลกๆเหมือนกันนะครับใส่ไปเถอะ นี่นะฮะ โอเค ก็สำหรับแอดออนอันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็มาแนะนำให้กับคุณผู้หญิงที่อยากจะเอาไปเสริมสวยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชายก็ได้ที่อยากจะเอาไปเล่นเอง หรือว่าเอาไปให้แฟนเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองนำไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามได้นะ โอเค เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับผมผิดพลาดประการใด หรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้ หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย